สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉัน ออมปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชนไทยในพื้นที่ภูมิภาคทั่วประเทศ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยหันมาสนใจในการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา จึงได้ดำเนินโครงการทีมชาติวอลเลย์บอล PEA สอนน้องเยาวชน โดยนำนักกีฬาทีมชาติไทยมาเป็นวิทยากร ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ
โครงการทีมชาติวอลเลย์บอล PEA สอนน้องเยาวชนดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันนับเป็นระยะเวลา สิบเจ็ด ปีแล้ว และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย โดยนำนักกีฬาทีมชาติไทยในสังกัด PEA มาเป็นวิทยากรฝึกสอนทักษะเทคนิคการเล่นวอลเลย์บอลขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชน หันมาสนใจเล่นกีฬามากขึ้น เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากยาเสพติด โดยมีน้องๆเข้าร่วมโครงการ หกสิบห้า คนจาก หก โรงเรียน ตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่ แต่ก่อนจะเริ่มกิจกรรมก็ต้องตรวจคัดกรองกันอย่างเคร่งครัด เพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า เสียก่อน เมื่อเข้าไปในยิมแล้วพี่ๆนักกีฬาทีมชาติไทย อาทิปลื้มจิตถิ่นขาว อนุสราต้อมคำ วิลาวันอภิญญาพงศ์ ออนอุมาสิทธิรักษ์ อัชรพรคงยศ กิติคุณศรีอุทวงศ์ และวรุษวิเศษสิงห์ นำน้องๆวอร์มร่างกายยืดกล้ามเนื้อ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บก่อนเล่นกีฬา จากนั้นก็เริ่มถ่ายทอดความรู้ ทักษะเทคนิคการเล่นวอลเลย์บอลขั้นพื้นฐานอย่างถูกวิธี ทั้งการเสิร์ฟ การตบ การตีลูก ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานเป็นกันเอง แต่ละคนดูตั้งใจเก็บเกี่ยวทุกคำแนะนำของพี่ๆกันอย่างมาก เพื่อจะนำไปใช้ฝึกฝนและพัฒนาการเล่นกีฬาของตนเองต่อไป หนึ่งในเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเล่าถึงความดีใจที่ได้รับโอกาสใกล้ชิดกับทีมชาติไทย แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆในการฝึกฝน แต่ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตนเอง เพราะมองว่าพี่ๆทีมชาติเป็นต้นแบบ ในการตามรอยก้าวสู่เส้นทางการเป็นนักกีฬาอาชีพ
อยากได้มาเล่นกับทีมชาติมากขึ้นค่ะ ให้มีประสบการณ์ในการเล่นมากขึ้นค่ะ หาประสบการณ์ให้ตัวเอง ชอบพี่ปลื้มจิตค่ะ เขาดูเท่ดีค่ะ เราก็จะนำไปใช้แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสนะคะ เราก็จะเข้าทีมชาติเหมือนเขา
รู้สึกว่าได้ทักษะที่ดีและ ทักษะที่แน่นอนครับได้ไหวพริบปลื้มพี่นุสลาครับผมพี่ซาร่าเป็นเป็นไอดอลผมตั้งแต่เข้ามา เป็นเล่นวอลเลย์บอลใหม่ๆเลยครับเพราะว่าพี่เขาเป็นมือเซตที่ผม อยากสัมผัสสักครั้งได้ตีโค้งตีบีหน้าตีบีหลังครับผมผมจะตั้งใจซ้อมให้มากขึ้นครับตั้งใจแข่งให้มากขึ้น แล้วก็ ก็จะจะไปคัดทีมชาติด้วยครับ
ขณะที่ตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยอย่างโค้ชหน่องปลื้มจิตและโค้ชแขกกิติคุณ มองว่าโครงการนี้จะเป็นการริเริ่มที่ดีในการส่งเสริมให้เยาวชน ได้เรียนรู้เทคนิคการเล่นกีฬา ตลอดจนกระบวนการคิดและการวางแผนที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ ที่สำคัญคือสุขภาพที่แข็งแรง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติด
เราอยากจะไปลงพื้นที่อยากจะไป สร้างสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆสำหรับคนที่คิดจะเริ่มเล่นกีฬาวอลเลย์บอลหรือแม้แต่คนที่ไม่เคยคิดจะออกกำลังกายไม่เคยคิดจะเล่นกีฬาเลยอะไรเงี้ยถ้าเขาเห็นเราและเขา เขามีเราเป็นไอดอลเขามีเราเป็นแรงบันดาลใจเงี้ยเขาก็อาจจะคิดริเริ่มที่จะ หันแบบหันตัวเองมาออกกำลังกายหรือคิดที่จะเล่นกีฬาอย่างจริงจังอ่ะก็อยากจะ อยากจะไปสอนในในถ้าเป็นไปได้คือในทุกๆจังหวัดทุกๆพื้นที่เลยที่น้องๆแบบ น้องๆกำลังที่จะเริ่มเล่นเนี่ยอยากอยากไปให้กำลังใจอยากไปให้แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การที่อยากจะเข้ามาเป็นนักกีฬาและถือเป็นนักกีฬาทีมชาติ ซึ่งผมคิดว่าหลาย ๆ คนก็คงก็คงอยากจะเป็นนะสำหรับเด็กหลาย ๆ คนก็คงต้องฝึกเรื่องตรงนี้ครับเรื่องของระเบียบวินัยในตัวเองให้มาก ๆ ครับ
โอกาสที่น้องๆจะได้ใกล้ชิดกับพี่ๆนักกีฬาทีมชาติไทยนั้นค่อนข้างยาก ดังนั้นเมื่อ PEA จัดโครงการนี้ โรงเรียนต่างๆจึงให้การตอบรับ และส่งนักเรียนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เพราะเห็นประโยชน์ที่เด็กจะได้รับ ช่วยสร้างพลังทำให้เด็กอยากฝึกฝนด้วยตนเอง โดยไม่ต้องใช้แรงกระตุ้น และยังทำให้ครูได้นำเทคนิคต่างๆ จากทีมชาติไทยไปฝึกฝนทีมวอลเลย์บอลในโรงเรียนได้อีกด้วย
เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมาก เพราะเด็กได้ใกล้ชิด พอได้ใกล้ชิด เวลาเราฝึกซ้อมมันก็ง่ายขึ้น เด็กมีจินตนาการที่จะติดไปแข่งระดับนั้นระดับนี้อะไรพวกนี้ครับ ดีมากเลยครับ ทักษะนี่แน่นอนเลยครับ เพราะเวลาเราถ่ายทอดมันก็เป็นทักษะเบื้องต้น แต่พอเจอพี่ทีมชาติเนี่ยเป็นเป็นเทคนิคขั้นสูงขึ้นนะครับ เขาก็จะได้เวลาไปฝึกซ้อมมันก็ง่ายขึ้น แทนที่เราจะกระตุ้นเด็กมากเราก็นิดหน่อยเด็กก็อยากอยากเป็นอยู่แล้วนะครับ มันก็ง่ายขึ้น
โครงการนี้นะคะจะช่วยวางรากฐานในการพัฒนาศักยภาพ และความสนใจในการเล่นกีฬาของเด็กและเยาวชนไทยได้อย่างมากค่ะ เพราะว่าการได้ใกล้ชิดกับพี่ๆทีมชาติไทยอย่างเป็นกันเองทำให้น้องๆเกิดแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬา เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น และทำให้สามารถเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออมปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ